พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับผมวันนี้นะครับผม จะให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับบุริมสิทธิ์ครับเหมือนที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วนะครับบุริมสิทธิ์คือ สิทธิ ในการที่ได้รับชำระหนี้ก่อนเจ้าหนี้สามัญนะครับผมแต่มีบุริมสิทธิพิเศษครับผมจะเอ่ยนะครับผมตามมาตรา200ก็ อภัยครับมาตรา259นะครับวางหลักกฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับ วางหลักดังนี้นะครับ ถ้าหนี้มีอยู่นะครับเป็นคุณแก่บุคคลใดนะครับผมในมูลอย่างหนึ่งอย่างใดอันจะกล่าวดังต่อไปนี้ บุคคลผู้นั้นย่อมมีบุริมสิทธิ์เหนือ สังหาริมทรัพย์เฉพาะอย่างลูกหนี้คือนะครับผมการเช่าอสังหาริมทรัพย์นะครับผมก็แสดงว่าหากมีการฟ้องร้องคดีกันผู้เช่าอสังหาริมทรัพย์ถือว่ามีบุริมสิทธิพิเศษนะครับผม พักในอาศัยในโรงแรมครับย่อมมีค่าเช่าโรงแรมนะครับผม ค่าเช่าเป็นค่าที่ผู้เป็นเจ้าของโรงแรมครับ มีบุริมสิทธิ์เหนือ บุคคลสิทธิ์ครับผมเขาเรียกว่าบุริมสิทธิ์เหนือบุคคลสิทธิ์ตามกฎหมายครับก็หมายความว่าเป็นสิทธินะครับผมเหนือในการได้รับชำระหนี้ก่อนนะครับผม ในการที่มีการฟ้องร้องคดีกันนะครับอนุ3นะครับ รับผล คนโดยสารหรือของนะครับผมครับกฎหมายเล็งเห็นว่านะครับผมผู้รับขนส่งของคนโดยสารย่อมได้รับความเดือดร้อนครับในการที่ไม่ได้รับชำระหนี้ครับผมถือว่าเป็นบุริมสิทธิ์ตามวงเล็บ3นะครับผม หรือว่าอนุ3นะครับ4นะครับรักษาสังหาริมทรัพย์สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการเยียวยาในการดูแลทรัพย์สินจึงเป็นบุริมสิทธิ์ตามอนุ4ครับ5นะครับการซื้อสังหาริมทรัพย์เป็นบุริมสิทธิ์นะครับ6นะครับ ค่าเมล็ดพันธุ์ไม้พันธุ์หรือปุ๋ยสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นการทำธุรกิจในชาวไร่ชาวนาหรือว่าพลขาย เมล็ดพันธุ์ที่จำเป็นต้อง เพื่อหมุนเวียนเพื่อ การออกดอกออกผลต่อเนื่องของเมล็ดพันธุ์ครับหรือว่าเป็นบุริมสิทธิ์นะครับในการที่รับชำระหนี้ก่อนครับ7ครับค่าแรงงานกสิกรรมอุตสาหกรรม สิ่งเหล่านี้นะครับผม เป็นบุริมสิทธิ์ที่ มีโอกาสได้ชำระหนี้ก่อนเพราะว่าเป็นในสิ่งที่เกี่ยวกับฝีมือและ ด้านแรงงานครับ สุดท้ายนี้นะครับผมทนายความ ดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์นะครับทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีม ดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยสวัสดีครับ